สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แบมจะพาทุกคนมาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นเลยแบมก็ warm up ก่อนนะคะ แต่ว่าแบมไม่ได้ถ่ายมานะคะ เพราะว่าตรงที่แบม warm up เนี่ยคนจะเยอะมากๆเลย แล้วเราอาจจะถ่ายติดเขาก็ได้นะคะ บางคนอาจจะไม่สะดวกให้ถ่ายติดหน้านะคะ แบมก็เลยถ่ายได้เท่าที่ถ่ายนะคะทุกคน แบมก็เลยตัดมาที่ตอน sit up เลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนอยู่ตรงนั้น แบมก็เลยถ่ายเก็บ footage มาฝากทุกคนนะคะ แบมจะทำทั้งหมด สาม เซตนะคะ เซตละ สิบห้า ครั้งนะคะ ก็ สิบห้า ครั้งพัก แล้วก็ สิบห้า ครั้งพัก แล้วก็ สิบห้า ครั้งพักจนครบ สาม ครั้งนะคะ ก็คือ สาม เซต ทำไปเรื่อยๆค่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องรีบก็ได้ ไม่จำเป็นต้องแบบฝืนตัวเองก็ได้นะคะ ไม่ครบ สิบห้า ครั้งก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ก็สู้ๆนะคะ อันนี้แบมก็ทำต่อไปค่ะโอเคค่ะทุกคนต่อมาเราก็จะมา squat นะคะ หลายๆคนรู้จักวิธี squat อยู่แล้ว แต่แบมเองก็ไม่แน่ใจวิธีที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากการที่แบมได้จ้างเทรนเนอร์ส่วนตัวนะคะ มา train แบมนะคะ เขาก็บอกว่าให้ลงให้เข่าเราเนี่ยเท่ากับปลายเท้าเรานะคะ แล้วก็เปิดขาเปิดขาออกให้กว้างนิดนึง แล้วก็ย่อลงไปค่ะ ค่อยๆทำช้าๆนะคะแล้วก็ให้เกร็งตรงช่วงก้นนะคะ ให้เกร็งไว้เพื่อที่ว่าจะทำให้เหมือนแบบตัวกล้ามเนื้อเราทำงานนะคะ ก็ค่อยๆลงค่อยๆขึ้นนะคะ ใจเย็นๆ เหนื่อยก็พักค่ะ แบมพักหลายรอบมาก ในคลิปวิดีโอแบมอาจจะไม่ได้ทำครบทั้งหมด สาม เซตนะคะ เพราะว่าการถ่ายอาจจะไม่ค่อยสะดวกบางทีก็จะติดคนด้านหลังมานะคะ ก็ไม่ค่อยอยากให้ติดหน้าใครเข้ามานะคะ อืมก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้แบมก็จะออกกำลังกายแขนนะคะ คือหาท่าทำไปเรื่อยเพื่อที่ว่าจะทำให้อ่าร่างกายเราขยับตัวก่อนที่จะไปเล่นเวทตัวอื่นนะคะ อันนี้ก็ขอดื่มน้ำหน่อยนะคะทุกคน แบมดื่มน้ำเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าเวลามาจิมเนี่ยคือเขาจะมีที่กดน้ำใช่ไหมคะ แบมก็จะกดน้ำประมาณสองรอบนะคะ สองขวดก็จะดื่มสองขวดต่อครั้งนะคะ โอเค ต่อไปเราก็จะมาใช้เครื่องขั้นบันได แบมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ คือมันเป็นเหมือนขั้นบันไดแล้วเราก็เดินขึ้น เครื่องนี้คือร้าวมากๆค่ะ แบมชอบนะ แต่ว่าแบมไม่ค่อยเก่ง คือแบบปลายเท้าแบมจะชอบไปชนกับตัว ตัวตรงสุดมุมนะคะ แล้วก็ทำให้แบบว่าบางทีก็เจ็บปลายเท้า แต่ว่าตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ก็คือแบบเริ่มทำได้ดีขึ้น แต่เครื่องนี้มันทำได้แค่แบบเต็มที่ก็ สิบห้า นาทีนะคะ เพราะว่ามันล้าจริงๆค่ะทุกคน ในแต่ละคลิปนะคะแบมก็พยายามจะไปหามุมเงียบๆนะคะ ที่คนไม่ค่อยเยอะมากนะคะ ถ่ายวิดีโอเนาะ เพราะว่าถ้าตรงไหนที่มีคนเยอะนะคะแบมก็จะไม่ค่อยกล้าถ่ายนะคะ เพราะคนก็จะมองว่าเฮ้ยแบบ ถ่ายวิดีโอทำไรอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามไปหามุมเงียบๆคนเดียวนะคะ แล้วเครื่องเล่นส่วนใหญ่อะคนจะเยอะใช่ไหมแบมก็เลยต้องมาหาแบบ ออกกำลังกายด้วยตัวเองอะไรอย่างนี้ อืม อันนี้เครื่องเครื่องนี้เป็นเครื่องโปรดแบมเลยนะคะ คือเรา เราเป็นเราใช้อ่ากำลังแขนในการดึงนะคะ เราก็จะได้ตรงช่วงอ่า สะบักไหล่ เขาเรียกอะไรนะสะบักไหล่ถูกมั้ง <laughs> เครื่องนี้คือดีมาก แต่เราต้องนั่งหลังตรงนะคะ อย่าอย่าเอนอย่าค่อม คือให้หลังตรงเข้าไว้ค่ะ แล้วก็ดึง แต่ที่แบมอะทำผิดมาตลอดคือ เวลาเราดึงนะคะ พยายามเอาเอาแขนศอกเราอะค่ะ ชิดลำตัวให้ได้มากที่สุด แล้วเราจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างนะคะ เราจะรู้สึกปวดเมื่อยมากกว่านะคะ ตามที่เทรนเนอร์เอ่อเทรนเนอร์บอกนะคะ คือ เราพยายามให้เอาให้แขนศอกเราอยู่ใกล้ลำตัวมากที่สุดค่ะ สนุกมากเลยนะเครื่องเล่นตัวนี้